เอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ทำเหมือนมีอะไรข้างในใจหรือไม่ต้องทำไปเลยปล่อยไป ปล่อยว่างๆไว้อย่างนั้นแหละ ชึบ โอเค ได้มาแล้วหนึ่งข้าง ตามแปลกๆเอิม <laughs> ช่างมันขี้เกียจแก้แล้วโอเค ขี้เกียจแก้แล้ว เราก็วาดอีกข้างไม่รู้จะวาดเท่ากันไหมเนี่ย เอาหนาไป หรือเปล่า <coughs> อ้าว ออย สำหรับใครที่ ไม่มีโปรแกรมใส่หรือโปรแกรมวาดภาพเหมือนเขาคนอื่นก็สามารถเรียนรู้จากที่นี่ได้ เอิม ยังจะให้คนอื่นเขามาเรียนรู้ด้วยเหรอโดยที่ตัวเองก็ยังวาดไม่เป็นเลยแท้ อาจจะ หาอะไรคุยเรื่อยเปิดไปเพื่อไม่ให้คลิปมันไม่ว่าง อืมคลิปที่แล้วต้องขออภัยด้วยแม่เราลืมไปเลย <coughs> ไม่ได้ให้ ไม่ได้บอกเอ่อผู้ที่ถูกกระทำใน <coughs> ผู้ที่ถูกกระทำในครั้งนี้ไป อืม เดี๋ยวบอกบอกชื่อไปด้วยดีกว่า ผู้ที่ถูกกระทำในครั้งนี้ โอเค อ้าวทำไมตามันไม่เท่ากันสักทีวะ อ้ากล้องตกอีก โอ้โหทำไมไม่ต้องมีทุกคลิปด้วยวะ เอ้ยอย่างไรก็ยังไม่มีคลิปหนึ่งแล้วกันแต่สองคลิปเลย อีโอเค มันอย่างนี้เปล่าวะ อย่างนี้เปล่าวะ แบบนี้อะมั้ง โอเคช่างมันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร โอเคเอาตาไม่เท่ากันจริงๆด้วย ฮะคาดนะคาดคาดคาด โอเคไว้เจอกันเมื่อไปวาดตาพอที่มันจะเข้าข้างที่จะเท่ากันก่อน ไปเจอกันบ๊ายบาย อย่ากดผิดเกือบเกือบโอเคก็แปลว่าพอที่มันจะเท่ากันมาแล้วล่ะนะ พอที่จะเท่ากันอ่าก็ไม่ได้วัดเป๊ะๆโอเคพอเราได้ตามันแล้วตามันก็เบี้ยวแสนเบี้ยวเหลือเกิน จากนั้นเราก็ไปทำให้มันเป็นหนังตาสองชั้นกัน ชึบแล้วก็คิ้ว เราจะมาดูกันว่าเราจะวาดคิ้วสูงอีกหรือไม่สูงอีกแน่นอนงานนี้กู สูงอีกแน่นอนงานนี้ว่า อืม อาจจะอาจจะเอ้ยเอ้ยเอิมเออนะ เงียบ โอเค ผู้ถูกกระทำคิ้วก็ห่าง ห่างเกินข้างนี้ห่างเกิน โอเค เออโอเค น่าจะประมาณนี้คงได้ แต่รู้ว่ามันไม่ได้เท่ากัน จากนั้นก็ต่อด้วยผม ต่อด้วยผมเลย เอิ่มผมสีดำนะปะ คงไม่ได้มัดจุกมัดอะไรนะ เอ้ย อันนี้ก็ยาวเกิน โอเค ตอนนั้นก็ลากตรงนี้ลงมา แล้วเราตัดเส้นอยู่แล้วเดี๋ยวเราต้องตัดเส้น เพราะนั้นเราก็ วาดวาดไป เดี๋ยวก็ตัดเส้นอย่างได้ แต่อาจจะไม่ตัดเส้นให้ดู นะจ๊ะ อ่าอ่าไม่ได้อาจไม่ตัดเส้นเลยแหละ อืม โอเค วาดเป็นผมลงมาเรื่อยๆ อาจจะมองแทบไม่เห็นเส้นเลยมั้งนั่นน่ะ เดี๋ยวดูก่อนดิ เออ ก็แทบไม่เห็นจริงๆแล้ว โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร อือฮึ พยายามวาดให้มันสมดุลกันเท่าที่จะทำได้ ผู้ถูกกระทำในครั้งนี้ แล้วผู้ถูกกระทำในครั้งหน้าเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นเอง เย้ ผู้ถูกกระทำในครั้งหน้า เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วผู้กระถูกกระทำในครั้งที่สามก็ อืม หมั่นไส้และกวนตีน โอเค ผมว่าผมยาวสีดำ เออวาดประมาณนี้ ถ้านึกชุดไม่ออกก็คงต้องได้เป็นชุดนักเรียนอีกหนึ่งครั้ง โอเค นะครับ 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 อืม ผมต้องยาวให้มันเท่ากันด้วยนะ ว่าผมไม่เท่ากันแล้วตัดเส้นแบบ อืม บรรลัยบังเกิด โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ตรงนี้หน่อย ผมมันห่างเกิน โอเค <laughs> เออ อืม เอาปากนิ่งๆเฉยๆไปเลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยปากมันอันนั้นเกินใหญ่ไป ถ้ามันมีจุดเล็กๆก็พอ โอเค ปาก สุดแสนที่จะ นะ โอเคมา ชุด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  โอเค เดี๋ยวเปิดไปนึง ชุดเขาใส่ชุดอะไรดีวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต โอ้แปดนาทีเดี๋ยวคัดดีกว่า เดี๋ยวมันจะอัพคลิปนาน โอเคมาก่อนกลับมาอัดอีกครั้งนึงกล้องก็ได้ทำการตกไปหนึ่งครั้ง ชุด อะไรดี ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่ เอาชุดอะไรดี ฟาดชุดนักเรียนให้เลยจบพอ โอเค ชุดนักเรียนเลย ไม่ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายด้วย ชุดนักเรียนไปเลย เจ้าตัวขอเองนะว่าขอหน้าอกแบน เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ตามที่ขอนะจ๊ะ เจ้าขอเองนะคะไม่ผิด เราไม่ผิดนะเจ้าขอเอง อืม จะ อืมอืม ดีไซน์ชุดนักเรียนแม่งโอเค ไม่ได้ดีไซน์หรอกเป็นลอกคนอื่นเข้ามา โอเค อือฮึ เราจะให้เอ่อคายุมิของเราใส่เนคไทแล้วกัน เนคไทนะคายุมิใส่เนคไทนะ คายุมิ พี่คายุมิของเราก็พี่คายุมิ อืม วาด fan art ให้กับพี่คายุมิเย้พี่คายุมิ เอิมถ้าได้ยินเสียงจากภายนอกก็ต้องขอ ถ้า <laughs> ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็เดี๋ยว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  คายุมิคายุมิคายุมิเออไม่เอาหรอกขี้เกียจไม่ต้องเติมแต่งลายเลยมาก เอาอย่างนี้มันไปเลย แล้วก็เป็นเสื้อลงมาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าว่าไม่สวยก็ต้องขออภัยทุกท่านไม่ต้องห่วง เราจะทำให้สิ่งที่ เออโอ้ยโอ้ยอาจจะ เออโอเค มันวาดหลายเรื่องเนี่ยมันวาดรอยยับของเสื้อยากตรงเนี้ยเดี๋ยว อันนี้ตรงนี้เป็นเหลี่ยม มันก็อาจจะไม่ได้เห็นรอยเส้นจากเดิมนั้นเท่าไหร่หรอก โอ้ยมันว่ากันยังไงวะเนี่ยฮะ โอเค มือคลิปที่แล้วก็ไม่ได้วาด โอเค เดี๋ยวมาวาดกันคลิปนี้ไปเลย คลิปนี้ก็อาจจะนานกว่าคลิปเก่าอีกนะเนี่ย อืม เดี๋ยวลบออกหน่อย ตรงไหนล่ะ อ่ะ ตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย มาในเวลาเร่งมือ เราก็ไม่ต้องพูดรับรองแม่ง แน่นอนฮะ รับประกันว่า เหี้ยกว่าเดิมอีก บอกได้เลยว่าเหี้ยกว่าเดิมอีก มันจะเหี้ยกว่าเดิมอีก โอเค ก็ว่าตรงมา <coughs> โอเค ตรงนี้แล้วก็วาดลงมาอย่างนี้ไปอย่างนี้ ดูดิ แขนก็ไม่เท่ากันแล้วอ่ะ โอ้โห จะรู้ไปไหนว่าเรา เออ ปล่อยความรู้มันออกไป โอ้เจ้ย อย่าล้มนะ อย่าล้ม อย่าล้ม กล้องเริ่มเซละ โอเค อือฮะ อือฮะ แล้วนั้นก็ว่าเป็นเสื้อ มา โอเค <coughs> อาจจะดูไม่รู้เรื่องนะ แต่พอตัดเส้นเดี๋ยวมันก็รู้เรื่องเองแหละ แต่คลิปนี้ก็คงจะ เอ๊ะหรือตัดเส้นไปเลยดี <coughs> คิดยากละ กระโปรง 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 เอ้ย ลืมมือ ลืมมือ มือทำอย่างนี้แล้วกัน นะ อือฮึ ทำมือแบบนี้ไปเลย เอาหนึ่งสองสามสี่เอ้ย โอ้ my god <laughs> เฮ้ย มันทำไม่ได้วะเนี่ย โอเค อ่าเอามือประมาณนี้ แล้วก็ นี่คือนักเลงอะ นักเลงเลยทีเดียววาดออกมาได้แบบ แล้ววาดเสร็จ ภาพนี้ก็คงไม่ได้ตกไปอยู่กับมือของ ผู้ถูกกระทำเราจะไม่ส่งให้ พี่คายุมิเด็ดขาด เราจะไม่ส่งให้พี่คายุมิเลย <coughs> เออ <coughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ ไอแอะ เราจะไม่ส่งให้เราจะไม่ให้เป็นแฟนอาร์ตด้วย <coughs> เพราะว่า เธอเป็นแค่ผู้ถูกกระทำเท่านั้น เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห อือหือ โอเคทำได้แค่ไหนก็โอเคประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ขอบเสื้อ โอเคหลังจากที่มันดูอะไรก็ดูแย่ไปซะหมด อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการแบบ แต่งเติมจากอันเก่าเข้ามานะเดี๋ยวว่าปากมันปากมันดูเออเหลอไปหน่อย <laughs> อืมเติมให้มีรอยยิ้มขึ้นมาหน่อย ก็โอเคนะ เออ <laughs> โอเคลบออก ก็สำหรับคลิปนี้ part สองก็เป็นการเติมอะไรลงไปอย่างนี้นะส่วนคลิปหน้าตัดเส้นลงสีออกไปเลยโอเค สับเดี๋ยว ยังทำไม่เสร็จเออ ใครจะมีจัง โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบาย ถุย เอ้ยโอเคเดี๋ยวไปดู โอ้ยมันติดขอบอะ อ้ายติดขอบไปแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันใหม่กับเรื่องนี้โอเคคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจะให้ ชื่อ channel สำหรับผู้ถูกกระทำนะไว้เจอกันใหม่บาย บ๊ายบาย